หนึ่งคน
เมื่อไหร่จะไปเพื่อออกจากหัวครับเนี่ย
มึงปล่อยกูเถิด
ถ้าอย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวเอาออก
มึงจีมึงหยิบตามจองล่างจองพันกูยังคักแน่
ทำไมครับเอาออกได้เลยครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
เสียงเหมือนเสียงดีเสียงดีอยู่ปะ
เอาออกไปเลยครับแพมเพิร์สอะ
เปา
นั่นแหละครับ เอาเอาเอาหมวกออกไปด้วยก็ได้ครับ
ไม่เอาค่ะหมวกมันเท่
อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนผมชื่อเอ็กครับ
น้องน้องพี่
สวัสดีนะคะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายที่จมตรงนี้ออกมาหรือยังเอ่ย
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรมาย่างเนื้ออะไรอ่ะ
ย่างเนื้อเสร็จก็ที่นู่นลีไงคะ
เลขอะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะ
เสียงน่ารักมากเลยนะ
นั่นแน่จะเอาอะไรให้น่วงเหรอคะเนี่ยเป็นห่วงใช่ไหมกลัวร่วงจะไม่มีอาหารกินใช่หรือเปล่าแปดสองหนึ่งค่ะ
เอาเนื้อ อ๋องั้นกูย่างเองละถ้างั้นอะ
โอ้ยเชีย
โอ้ยเหี้ย
อ้าวโหกูกูตายกูตายไอ้เหี้ย
ไอเอ็กมันย่างเนื้อยังไงวะ
กดย่างไงวะผมก็ไม่รู้อะเนี่ยถามถาม
ด้วย
อยู่ห่างๆค่ะแล้วก็ทำมือเป็นรูปตัว E ค่ะพี่ E แล้วก็ย่างเนื้อค่ะพี่เลือก
เราไม่มีเนื้อเอาผมผมมีนะ
เครื่องเทศจะดิประเด็นอะ
พี่เปาเลขอะไรพี่
เอา
ไม่เอาหรอกให้ร่วงไปร่วงเลขอะไร
หมายถึงเครื่องเทศหรืออะไรคะ
เลขเราอะเลขอะไร
กูเดาเลย
แปดสองหนึ่งค่ะแปดสองหนึ่งอู้ขอบคุณนะคะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
อ้าวตาย
ครับวางตดได้ไหมครับ
เอา ไม่ตายอ่ะ
น่าจะอากาศหนาวพี่ชายพอดีเห็นเขาวิ่งใส่เล่นกองไฟอะครับ
เสียงเสียงดีพี่เสียง ดีจัด เสียงดีมากพี่
X X X
ครับ
คุณคุณคุณไวโอเลตอยู่นู่นน่ะ
ไปดิพี่ผับนัวเลย
ใช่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 
เสียงเขาน่ารักจัดคนนี้น่ารักอีกละ
คนไหนคนไหน เสียงคนไหน
เนี่ยคนเนี้ยคนที่พี่คุยอะ
เอาอีกแล้ว
แต่ไม่เอาไม่เอาผมมีเป้าหมายแล้วผมจะมีเป้าหมายแล้วพี่ชีวิตผมอะ
เดี๋ยวกูจัดให้ครับหนึ่งนะร
ไม่เอา
ตอนนี้เขาจำความไม่ได้
เปิดหมวกก็ชิมด้วยมึงกูจิเปิดหมวก
มึงไปเปิดรถดิ
ผมไปไปทีละคนผมจะไปคน
ไอเอ็กเอ็กมึงชมว่าคนที่นอนอยู่น่ารักมากเลยเหรอแต่เขาจำความไม่ได้นะเขาตายเขาเขาเขาสลบอยู่
กูจิเปิดหมวก
เกาหัว
เขาจำความไม่ได้หรอกเขากูที่กูพูดอะไรไปอ่ะ
เอ็กเปิดเปิดหน่อยเปิดรถ
เป็นรถเหรอ
โอ้ย
มึงมึงรีบเอากลับมานะ
คุณหมอจะชุบถึง
เออ
เดี๋ยวกูพาไปเป่าไป
หมอแม่งมึนไอ้เฮียแย่งศพจากมือกูมันยาอ่อน
ผับ กูพาไปเป่าไปผับเปิดแล้วขึ้นได้ปะ
โอ้โห
รีบมาได้ไป
เฮียบ่นเฮียฟาร์มไอ้สัส
โอ้โหอยากช่วยแต่ไม่มีของ
เอาแล้วพี่ชุบผมแล้วไหม
ไง โอ้โหไอ้เฮียมึงออกไปไกลๆเลย
ได้เดี๋ยวผมชุบเองมาเดี๋ยวผมชุบเอง
อันนี้อันนี้ชุบเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อชุบอันนี้หมอแล้วครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาชุบได้เลยครับมึงออกไปเลยไอ้หัวแดงกูแทงแม่ง
ใจเย็นพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่ฝ่ากูโหดแต่ว่าช่วงเนี้ย
แล้วกูเปลือง เอ อี ดี อีกละ
เอาพี่น่าจะรอหมอแป๊บเดียว
ต้องเอาเงินแดงมาเลยสองพันห้า
เออ
กูจะ
ค่าค่า
กูอยู่กับพี่เปานี่กูจะไปเป็นเวแบบเจ้าชู้ซะแล้วเนี่ย
หนึ่งเก้าเก้าครับ
แต่พี่ออกให้
โอเคค่ะอุ้ยพี่เปาเลี้ยงเหรอโอเค
เลี้ยงพี่เปาเลี้ยงอะไรพี่เปาจ่าย
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณหมอไอ้ด้วงเลขอะไรพี่เอาเนื้อให้
ด้วง
ต้องได้มาแล้วค่ะสามชิ้น
พี่มีอีกพี่มีอีกเยอะเลขอะไรด้วงเลขอะไร
แปดสองหนึ่งค่ะแปดสองหนึ่งโอ้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเนื้อได้ปะ
อืม
ได้ปะแล้วอยู่ที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ยอยู่ที่นู่นอยู่ที่นู่น
มีเยอะต้องมีเยอะค่ะ
อยู่ที่นู่นเป็นสภา
ใช่
อยู่ที่นี่เป็นอะไรครับ
เสียงเขาน่ารักจริงนะคน
อยู่ที่นี่
เป็นคนบ้า
เสียงแบบฟังเพลินๆฟังได้เรื่อย
บ้าๆบอๆเป็นคนมึนอะ
จะไปเกาะอยู่ที่หัวไหล่งงป้างงมาก
เดี๋ยวก็กินเหล้ากินกินอะไรงงอีก
ๆมาเวลาเอาซก
เอ็กน้องก็กินเหล้าด้วยด้วย
เอาดี
เออกินเหล้าแล้วมาขึ้น
ไม่ดี
แล้วมาแล้วแล้วมาโกอ่ะคิดเอาแล้วกันอ่ะ
ใช่หรอ
สุดยอดเหมือนกันอ่ะ
โอ้โห
งั้นต้องแบบเขาเรียกนะชนชนมือแล้วพี่จังหวะนี้ต้องชนมือแล้วป่ะ
อ่ะ
ต้องชนต้องชนค่ะ
กินทุกวันกินเป็นปีๆอ่ะเอาจริงไอ้ด้วงอ่ะ
ชนมือก่อนชนมือก่อนครับ
ไอ้ X มึงอะไรเนี่ย
ต้องชนหมัดครับจังหวะนี้
เราชนมา
เห็นคนเสียงดีไม่ได้เลยนะเอ็ก
อ่า
ไม่ได้เลยนะเอ็ก เสียการอีก
กูกูเอาอีกแล้ว
ตอนที่ตอนที่คุณสลบอยู่อ่ะเอ็กบอกว่าคุณน่ารักอ่ะเสียงคุณน่ารักอ่ะคุณด้วง
เขาไม่รู้หรอกคะว่าด้วยเป็นบุคคลอันตรายอ่ะ
มาก
มาก
เท่าที่กูรู้มากูรู้จัก
อันตรายยังไงครับ
กูรู้จักคนนี้มากูไอเอ็กกูรู้จักด้วงมาปีแล้วนะเว้ยแบบรู้จักกันตั้งแต่เมืองนู้นเมืองนี้เราอะไรอย่างเงี้ย
ถูกค่ะถูกถูก
อันตรายยังไงพี่ต้องแบบ
คนบ้าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้
คนพูดไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้กูพูดเลย
เป็นคนที่เด็ดขาดเหมือนมีอำนาจอะเนาะพี่เปาว่าปะ
แล้วพอที่จะแบบควบคุมผมอยู่ไหมครับ
ต้องควบคุมเหรอคะเป็นคนที่ต้องการการควบคุมเหรอคะ
เอ็กมึงจะต่อปากต่อกรกับคนนี้เลยกูรับประกันว่ามึงมึงมึงแบบมึงเคยเห็นแบบหมาหมาจนตอกปะ
เจ็บนะ
มึงเคยเห็นหมาแบบวิ่งวิ่งเข้าหากำแพงอ่ะแล้วแบบมันมีสามด้านอ่ะแล้วกำแพงแต่นั้นมันเชงตะมันเป็นทางตันหมดอ่ะเอ็กมึงเชื่อพี่
เขาจะทำไงเขาจะหม่งกำแพงหรือว่าเขาจะแหวกกัดพี่
กูไม่รู้อ่ะมึงลองดูอ่ะ
ไม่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 ทำอะไรหรอกไม่มี
ใช่ครับแต่น้องเขาน้องน้องเขาน้องเขาไอ้นี่น้องเขามึนดีตัวคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอางั้นอยู่ด้วยกันได้เลย
เป็นคนมึนอย่างนั้นเหรอคะ
เอ่อไม่มึนครับ แต่เมาอ่ะ
อ่าได้ไม่ใช่อย่างนั้นได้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 ค่ะได้ แต่นะตอนนี้อะดุ้งคิดว่าดุ้งไปแล้วนะคะ
จะไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอให้อยู่ดูแลกันนะคะ แล้วก็อย่าทะเลาะกันนะคะ
ไอ้โชคเหรอไอ้โชค
ก็พี่เปากับ
เหมือนจะเมาว่ะไอ้เหี้ยเมาหรือเปล่าวะ
ใช่ขอให้ดูแลอยู่ดูแลกันให้ดีแล้วก็อย่าทะเลาะกัน
ทำไมอะ
แล้วก็มีแต่ความให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ
พี่ไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
นั่นแหละค่ะ
อันนี้ซีซัวพูดแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่า
แทงนะ
ทะเลาะกันก็
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจะไปแล้วใช่ไหม ไปเมืองนู้นใช่ไหม
เหมือนตอนแค่ตอนกูกินแค่นั้นแหละ
โอเคคุณไนท์ครับ
ถ้ากูไม่กินกูก็นั่งยืนฟังพี่เปา
ด้วงสวัสดีครับ
พร้อมยังพี่